เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะตอนนี้ผมมาเล่นในมือถือนะครับนี่เลย เห็นไหม โอ้โหไม่เห็นอ่ะ เออแต่ว่าผมเล่นในมือถือ นี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนี่ นี่นี่โอเควันนี้ผมจะมาเล่น Pocket Ants ในมือถือแล้วก็จะมาลงรังผึ้งนะครับเพราะมีหลายคนถามว่าพี่ครับเล่นอ่า Pocket Ants เนี่ยลงรังผึ้งเนี่ยในคอมกับในมือถือมันต่างกันไหมในคอมจะง่ายกว่าไหมครับหรือในมือถือมันจะง่ายกว่าไหมอะไรง่ายกว่ากันนะครับผมเพราะว่าคนที่เห็นผมเล่นนะส่วนใหญ่ผมจะเล่นในคอมนะครับก็เลยมีคนถามมาเยอะแยะเลยว่าบางคนบอกว่า ในคอมเล่นง่ายกว่านะครับเฮ้ยในมือถือเล่นง่ายกว่าใช้จอยสติ๊กเอา ผมเล่นในมือถือง่ายกว่าผมเล่นในคอมง่ายกว่าผมเล่นแป๊บเดียวผ่านอะไรเงี้ยปกติผมเล่นในมือถือไม่ผ่านอืม ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าเล่นในคอมกับมือถือเนี่ยอ่ามันง่ายยากง่ายกว่ากันสักแค่ไหน อ่าแต่ปกติเนี่ยผมก็จะเล่นในคอมใช่ไหมแต่วันนี้ผมจะมาเล่นในมือถือดูนะครับ ผมจะลงรังผึ้งโดยใช้อ่า ใช้มือสัมผัสเอานะนี่ นี่ฮะโอ้ผมอยากให้เห็นอะผมไม่มี อ่าอันนี้เห็นเห็นไหมเริ่มเห็นไหม กล้องมันไม่เห็นเนาะ เออกล้องมันมันมันจับภาพไม่ได้อะกล้องมันจับภาพไม่ได้วะเออไม่เป็นไรครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาลงรังผึ้งแบบ อ่า ด้วยการเอานิ้วนะเอานิ้วจิ้ม จิ้มเลื่อนเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเออ เพราะว่า มีหลายคนสงสัยไงว่าถ้าถ้าในคอมเนี่ยมันจะง่ายกว่าไหมถ้าผมไม่มีคอมเนี่ยผมจะเล่นผ่านหรือเปล่าผมว่า ไม่เกี่ยวนะผมบอกเลยว่าไม่เกี่ยว หลายคนบอกว่าใช่ดิพี่เล่นในคอมพี่ก็เล่นง่ายดิอ่าเดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมมาเล่นในมือถือแล้วเนี่ยผมจะผ่านได้หรือเปล่าเพราะปกติผมบอกเลยว่าผมถนัดเล่นในคอมมาก เพราะผมเล่นแต่ในคอมเป็นหลัก ว่าที่ผมเล่นในคอมเป็นหลักเพราะผมสะดวกเล่นในคอมไงผมมีคอมเล่นแล้วก็ผมสะดวกเล่นในคอมมันสะดวกในการอ่า ตัดคลิปอัดคลิปอะไรเงี้ย stream มันจะสะดวกกว่าในการเล่นในมือถือนะฮะในมือถือของผมมือถือผมมันสเปคไม่ค่อยแรงมากแต่มันก็เล่นได้ อืมแล้วก็ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมในมือถืออะผม ผมไม่ถนัดจอเล็กๆอยู่แล้วอะแต่ไม่เป็นไร อ่ะ ลงรังผึ้งนะครับผมผมแนะนำนะอ่าเวลาลงรังผึ้งในมือถือนะครับผมอันนี้เป็น เป็นเป็นทริคสำหรับผมนะเป็นความถนัดสำหรับผมนะใครจะทำตามก็ได้ ห้ามอย่าอย่าเอาแบบอย่าเอาอย่าเอาจออะซูมซูมไกลเกินไปเอาเอาขยับเข้ามานิดนึงอ่ะให้มันเห็นตัวเราให้มันเห็นตัวมดของเราชัดๆหน่อยนะครับผมอย่าแบบเนี่ยซูมออกมาอย่างเงี้ยมันจะมันจะ control ยากนะอันนี้สำหรับผมนะให้ให้ซูมเข้ามาสักนิดนึงแต่อย่าซูมเข้าเยอะนะโอเค ผมจะลงเลยแล้วกันครับไปรอบแรก เพิ่มเพิ่ม ไป ตืดตืดตืด ผมอยากมีกล้องอีกอันนึงมาจับแคปมือตอนเล่นอะว่าผมเล่นในในมือถือจริง นี่ อย่างที่ผมบอกครับอึ๊บโอ้ชนแล้วให้เห็นตัวมดเรา ด้วยนะอย่าอย่าซูมเข้าใกล้เกินไปอย่าซูมเข้าใกล้มดเราเกินไปไม่งั้นมันมันจะ control ยากนะครับผม ไม่รู้จะเชื่อเออถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำไงไม่เชื่อก็แล้วแต่ <laughs> อ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะมาโม้ทำไม โป๊ะชนสองที เปิบเปิบ อ่า บอกเลยว่าในมือถือนี่นานๆทีผมจะเล่นนะถ้าแบบ ไม่ได้จับไม่ได้เล่นในคอมจริงๆอะผมถึงจะมาเล่นแบบมาไต่แรงมาเก็บแรงนิดหน่อย แต่ว่านี่คือ มาทำให้ดูไงว่าในมือถือกับในอ่ะ ในคอมเนี่ยมันต่างกันไหม มันต่างกันหรือเปล่าบางคนบอกว่าลงรังผึ้งในมือถือแล้วอ่ะ มันแหลก ก็อันนี้ก็ต้อง อยู่ที่มือถือแล้วครับของผมนี่ก็ ไม่ค่อยแหลกนะไม่แหลกเลยแหละ แต่ว่าจะหน่วงจะหน่วงนิดนึงตอนที่ลงรังผึ้งหน่วงในที่นี้คือผมจะสัมผัส แล้วแบบ มันจะช้า มันจะตอบสนองช้าเวลาผมสัมผัสที่หน้าจอ มันจะช้ากว่าในคอมเออ ประมาณนี้แต่ว่าภาพไม่แหลก ภาพคือลื่นๆเลยเพราะว่าน่าจะเป็นที่จอมือถือผมมันเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์ครับเล่นในมือถือ ผมจะไม่ค่อยอ่ะ แบบยังไงอ่ะ โอ้ผมจะไม่ค่อย ฝ่า ฝ่าฝ่าน้ำผึ้งเท่าไหร่เนี่ย ผมจะหยุดเอาใช้ผมจะใช้การหยุดเอาครับผมว่าถ้าเล่นในคอมเนี่ยผมจะเห็นว่าผมจะวิ่งฝ่าเลยแล้วก็หลบแต่ในมือถือผมจะไม่หลบผมจะใช้การหยุดเอาครับ หยุดรอเอา โอ้เห็นไหมชนอีกแล้ว ผมก็ชนไปหลายครั้งแล้วนะมาดูว่าจะผ่านหรือเปล่าผมว่าผ่านอยู่ดีแหละ ว่าในคอมผมก็ชนประมาณนี้อุ๊ยแต่ว่าไม่ใช่ละ อ่ะมาดูมาดูมาดูจะลงให้ดูสักสองสามรอบแล้วกันนะ เปิด ตอนนี้ทางลัดใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ใครที่เอ่อ ยัง ยังไม่ผ่านอยู่ แล้วใช้ใช้ทางลัดแล้วผ่านก็ ตอนนี้ก็ต้องลงแบบทางปกติแล้วเพราะว่าทางลัดมัน ใช้บ่ได้เขาอัปเดตแล้วมันเป็นบั๊กครับมันเป็นบั๊กเขาต้องแก้ เฮ้ยเวลาเหลือน้อยว่ะ <laughs> จะผ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน เสียดายกล้องผมมันจับหน้าจอไม่ได้ หน้าจอมือถือผมอะ เออเออผมลืมเอามือถืออีกเครื่องนึงมาอยู่ที่บ้าน เอามาจับ ภาพหน้าจอ มือผมอะตอนที่ผมเล่นนะผมอยากให้เห็นมือผมตอนที่ผมเล่น ว่าผมเล่นยังไง ปึ๊บ นี่ฮะ ก็ถ้าเราลง ลงจนชินแล้วอ่ะ คือไม่ว่าจะลงในมือถือหรือลงในคอมอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย เฮ้ย เวลาเหลือน้อยอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะลงในมือถือหรือลงในคอมครับ ถ้าเราลงจนชินแล้วอ่ะ คือมันลง ลงยังไงมันก็ผ่านครับ จะเปลี่ยนจากมือถือไปลงในคอม หรือจะเปลี่ยนจากคอมมาลงในมือถือมันก็ผ่านอยู่ดีครับ ว่าผมลองแล้ว เพราะตอนนี้ผมชินกับการลงรังผึ้งแล้ว ผมจะยังไงอะ จับจังหวะ หยดน้ำผึ้งแล้วก็จังหวะไอ้หกเหลี่ยมที่มันหมุนๆเนี่ยได้กับจังหวะการวิ่ง มัน มันเป็นแค่การจับจังหวะครับ ว่าเรากะจังหวะให้ถูกแค่นั้นเอง ว่าเราควรจะวิ่งไปตอนไหนหยุดตอนไหนฮะ เนี่ยมันก็หยุดรอ แล้วก็วิ่งแค่นั้นครับ ผมเคยลงแล้วแบบเวลาเหลือเยอะมากเลยตอนที่ลองทดลองลงอ่ะดูนะ ก็วิ่งวิ่งฝ่าได้วิ่งหลบได้อยู่ดีแต่จะจะชนบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยชินในมือถือเท่าไหร่ เพราะในมือถืออาจจะมีนิ้วบัง แต่ผมจะลองฝ่านี้ดูดูครับว่าผมจะฝ่าได้ไหมฝ่าได้แต่ชนนิดนึง เหลือห้าสิบกว่าวิ ผ่านนะครับห้าสิบกว่าวิไม่ไม่ต้องซีเรียส โอ้ย สี่สิบวิอืม ตืดตืดตืดโอเคสามสิบวิผ่านครับผม สามสิบวิยังไงก็ผ่าน สิบวิยังผ่านเลยนั่นนะ โอเคออกมาได้แล้วเห็นไหม รอบแรกของเรา เดี๋ยวลงให้ดูสักสักกี่รอบเดียวสองสามรอบเนาะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเอาไปไว้เอารังผึ้งเอาเอาน้ำผึ้งไปไว้ที่บ้านก่อน อ่ะโอเค รอบที่สองแล้วผมจะลองลงอ่าเป็น เป็นแบบจอยสติ๊กดูนะครับผมเนี่ยเป็นแบบอ่าใช้จอยสติ๊กเลื่อนเอานะแต่ว่าการใช้จอยสติ๊กอะผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยถนัดนะบางคนอาจจะอาจจะบอกว่าถนัดวิธีนี้แต่สำหรับผมผมไม่ถนัดวิธีนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เคยผ่าน ด้วยการใช้จอยสติ๊กเลยนะฮะเพราะผมเคยใช้จอยสติ๊กลองแค่ครั้งเดียวผมก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวผมก็ไม่ลองอีกเลย นะแต่ว่าตอนนี้จะเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่า อืม โอเคนะตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วผมจะใช้จอยสติ๊กคราวนี้ต้องตั้งใจอย่างมากเพราะว่าผม ไม่ถนัดจอยเลย แต่จะลองดูว่าผ่านหรือเปล่าไป โอ้โห โอ้โห ผมว่าไม่ผ่านว่ะ ใครเล่นจอยเก่งๆสอนหน่อย ฟึบ ปืด โอ๊ย โอ้ไถไปไถไปเรื่อย <laughs> คุมยากมากนะ โอ้โอ้ ผมจะไม่ปล่อยมือจากจอยเลยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยมือจากจอยแล้วจะจะจะคุมยากมากครับ อืม โอ้โหเว้ย ถ้าปล่อยมือจากจอยบอกเลยว่าคุมยากโอ้โห ชนยับ โอ้โหชนยับ อีสปอร์ต เออว่ะใช้จอยมันคุมยากอะแต่ว่าถ้าใครเซียน โอ้ เวลาเราหยุดอะเราหยุดแล้วเรามา control ใหม่อะมันจะแบบมันจะ หัวท้ายมันจะแบบ โอ้โหเห็นไหม ชนยับยับ ยากอะ ผมว่าไม่ผ่านหรอกผมว่าใช้จอยผมไม่ผ่านหรอก โอ้โหเรียบร้อยฮะ เออใช้จอยสติ๊ก control ยากกว่าสำหรับตัวผมนะ สำหรับตัวผมแล้วใช้จอยสติ๊ก control ยากกว่าผมว่าผมกลับ กลับไปใช้ มือ control เหมือนเดิมดีกว่า สำหรับผมผมอาจจะไม่ถนัดนะฮะใช้จอยสติ๊กเหมือนเมื่อกี้ก็อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะบางคนบอกใช้จอยสติ๊กง่ายกว่าก็ ก็ก็แล้วแต่ครับผมไม่ไม่ว่ากันหามุมกล้องสำหรับ แคปหน้าจอมือถือได้ละ เฮ้ยอ้าวโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาลอง อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบมีมือ แคปที่มือจอมือถือด้วยว่า ผมผ่านยังไงโอเคไป โอ้ย โหมามาไม่ทันอ่ะที่จริงเราวิ่งมามันจะทันอันนี้พอดีนะ ก็ถ้าตรงไหนแสงเยอะๆครับผม กล้องผมมันจะเอ้าเอ้า เวรละ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดว่าทันไหมโคตรเสียเวลาเลยนะเมื่อกี้ ชนไปสองรอบ คิดว่าทันไหมโอ้โห เคยไม่ทันไม่ถนัดเลยว่ะ ไม่ถนัดเลยอะ โอ้โห จะทันไหมเนี่ย เอาตรงเล่นเล่นนี้ไม่ถนัดเลย เพราะว่าผมต้องเอามือถือแบบ ชิดหน้าอกอะแต่นี่คือแบบ โอ้โห นี่คือแบบยื่นออกมาไกลมาก โอ้โห ลองดูแล้วกัน โห แล้วนิ้วบังด้วยอะ คือถ้าผมเอามือถือมาชิดหน้าอกมัน มันยังพอจะหามุมที่แบบนิ้วไม่บังได้ ชิบหายละ ทันไหมเนี่ย ปึ๊บ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ เล่นไปแล้วแคปไปเงี้ย ถ้าไม่แคปอะพอได้ โอ้ ชน ชนเละเลย เอาใหม่ โอเคครับ ผมว่าแบบนี้ แบบนี้ผมน่าจะถนัดสุดแล้วนะ แต่ว่าอาจจะไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะ เห็นมันเห็นได้เท่านี้แหละ เพราะว่า <laughs> อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน เพราะผมไม่มี ไม่มีกล้อง แล้วก็แบบไม่มีขาจับแบบดีๆ ที่จะเอามาจับแบบตรงนี้เฉพาะ แต่ว่าผมว่ามุมนี้ผมน่าจะถนัดสุดแล้ว ก็ดูกันเอาแล้วกันครับ อืม อืม ฝุ่นอยู่หน้าจออย่าเผลอไปแตะนะ เผลอไปแตะฝุ่นอยู่หน้าจอนี่คือแบบ ชนเลยนะ <laughs> ปั๊บ ก็ยังไม่ถนัดเท่าที่ควรอยู่ดี คือผมต้องเอาชิดหน้าอกเลยอะ เพื่อที่จะหันดูมุมอะ แบบนิ้วบางทีนิ้วผมบังอะ ผมบังแล้วผมมองไม่เห็น เนี่ย คือผมต้องเอามาใกล้ๆแล้วแบบ อุ๊อุ๊ มันถึงจะถนัดสุดอะ แต่อยากให้ดูว่าเล่นในมือถือก็ มันก็เล่นผ่านได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะ สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็ต้องซ้อมนะ ไอตาเมื่อกี้คือไม่ถนัดมากๆเลย มองไม่เห็นเลย แต่รอบแรกที่ผมเล่นแล้วแบบไม่ได้แคปจอ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้เอากล้องจับจอ คือแบบ ผมถือมือถือได้ถนัดมาก ปึ๊บ ผมจะใช้การหยุดเอานะ ถ้าเล่นในนี้ ถ้าเล่นในมือถือต้องหยุดเอา อย่าหลบ เพราะหลบยาก เออ หยุดรอเอา เห็นหรือเปล่าเนี่ย ลำบากกว่าเดิมอีกอ่ะ ชนอีกแล้ว เห็นหรือเปล่าวะ ผมไม่กล้าหันไปมอง กลัวชน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูมุมก่อน เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นึกว่าไม่เห็น อ่า โอเค นี่แหละ สวย สามนาที สิบกว่าวิ อู้ ถึงรังผึ้งแล้ว สองนาที ห้าสิบ ทันไหม อืม โอเค เฮ้ย อีกชั่วโมงหนึ่งมดแดงผมจะเกิดนี่หว่า ผมไปฟาร์มมดแดง ฮึบฮึบ โอ้โห โดน เราต้องห้ามโดนแล้วนะ เพราะว่าเราพลาดบ่อยแล้ว นั่นไง โอ้โห เหี้ย <laughs> มันจะผ่านไหมเนี่ย รอบสองแล้ว เดี๋ยวขอแก้มืออีกรอบนึงนะ รอบนี้คือจะไม่ ไม่เอากล้องจับหน้าจอแล้ว ขอจับแบบถนัดถนัดเลย จะให้ดูว่า มันจะเป็นยังไง อุ้ย ไม่ชนด้วยว่ะ เมื่อกี้เสียวนะ ปึ๊บ มา หลบได้ หลบได้ ฟืด อ่า นาทีครึ่ง นาทีครึ่งนี่ก็คิดว่าทันนะ คิดว่าทันเลยแหละ โอ้ ผมต้องมองดู กล้องด้วย เดี๋ยวน้องๆไม่เห็นมือที่เล่น โอ้ เท่าเดิมเลย เท่าเมื่อกี้ น้อยกว่าด้วย อ่ะ ผ่านอยู่นะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ ออกมาได้เห็นไหม อย่างสมบูรณ์แบบ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงแบบท่าที่แบบผมถนัดที่สุดนะ ลงแบบเอาจริงอะ เออ เมื่อกี้คือผมพยายาม อ่า อยากให้เห็นหน้าจอด้วยไง มันอาจจะไม่ถนัด อาจจะมีพลาดบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลงแบบถนัดที่สุดอะ ผมจะเล่นได้ประมาณไหน ก็ท่าที่ผมเล่นจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่จะใกล้ๆหน่อย แล้วทำไมต้อง อ่า เวลาแตะครับ ผมต้อง อ่า เอียงนิ้วเพื่อที่จะไม่ให้มันบังครับ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ฮะ เพื่อที่จะไม่ให้มันบังตัว ตัวละครกับบังทางไงครับ เนี่ย เนี่ย คือมันต้องเอาแบบเอาใกล้ๆแล้วแบบ เนี่ย ผมจะได้เอียงดู เอียงมือถืออะไรง่ายๆ แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบผมต้องอยู่ท่าเดิมตลอดเวลา คือพยายามไม่ให้แบบมันหลุดออกจากกล้องไง ผมก็เอา เอานิ้วแบบปาดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกล้องเคลื่อน โอเค มา เดี๋ยวผมจะมาลงกัน ไป นี่ผมจะลงประมาณนี้เลย นี่ผมก็จะเอานิ้วแบบหลบเพื่อที่จะดูทางเดิน ปึ๊บ นี่ฮะ ฟึบฟึบโอ้ <laughs> อุ๊ย ยังไงวะเนี่ย ไหนบอกว่าถนัดสุดวะ นี่แหละ ท่านี้ถนัดสุด คือเอามาใกล้ๆลูกตาเลย ปึ๊บ อุ้ยเกือบชน อุ้ย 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 เนี่ยฮะ ผมก็จะเอานิ้ว เอาแค่ปลายนิ้วแตะนะ แล้วก็นอกนั้นก็หลบครับผม อย่าให้มันบังทาง เอ้ย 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 ก็การ control ผมจะ control แบบเหมือนในคอมเลย คือผมเล่นในคอมยังไงผม โอ้ ผมก็จะเล่นในมือถืออย่างนั้น อือหือ อือหือ คือเวลาเราเล่นอ่ะเราพยายามหามุมที่ไม่ให้นิ้วเราบังอ่ะ มุม อืมแล้วแต่ความถนัดของเราเลยนะ เอียงมือถือซ้ายขวาหน้าหลังก็แล้วแต่เลย พยายามไม่ให้มันบังอ่ะ อืม อืมอืม ปับ สามนาทีครึ่งว่ะปกติเราต้องไปถึงรังผึ้งแล้วนะ <laughs> มามามาโอ้โหไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะต้องยึกออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวชนชนแน่หรอผมว่าเมื่อกี้ แล้วบางทีชนอ่ะ มันอาจจะเข้าไม่ได้แล้วถ้าถ้าชนแล้วเข้าไม่ได้อ่ะ ก็ดีไป แต่ชนแล้วเข้าไม่ได้นี่งานงอกนะฮะ โอเค มา เวลากำลังดีครับสองนาทีห้าสิบเจ็ดวิ ตึ๊ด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 โอ้ยชุบ อ่า พอดีเป๊ะ ดูกันว่าออกไปเนี่ยจะเหลือกี่วิ ไม่น่าถึงนาทีหรอกออกไป น่าเป็นหลักหลักวิหลักวิแต่ไม่รู้กี่วินะ รอก่อนรอก่อน อ่า อืม ลองฝ่าไหมไม่เอาดีกว่าเสี่ยง ฟึบน่าได้ได้ได้ พอดีเป๊ะนะ <laughs> เป็นไง หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิเฮ้ยเราจะเหลือหนึ่งนาทีออกไปไหม ลองดูไหมเผื่อได้ เหลือหนึ่งนาทีขึ้น ออกไปอะ ได้ดิ โอ้ เร็วพอๆกับในคอมเลย โอ้โห พลาดตรงนี้นิดเดียวอะวิ่งช้าไปหน่อยเอ้า เอ้าชนไปสองสามทีเลยเมื่อกี้โอ้โห ไม่งั้นคงเหลือนาทีขึ้นน่ะออกไป โอเคครับผ่านไป สามรอบ ก็สรุปเลยนะครับ จะเล่นในคอมหรือในมือถือ มันก็ผ่านได้เหมือนกันหมดนะครับผมขึ้นอยู่ว่าเรา ซ้อม มามากเพียงพอหรือยังถ้าเราซ้อมมามากเพียงพอฝีมือเราพอที่จะเล่นมันผ่าน <laughs> มันก็ผ่านครับผมแต่ สิ่งสำคัญเลยนะครับคือเราต้องอัพไอ้นี่ก่อน อ่า นี่ครับ อัพวิ่งเร็วก่อนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลานี้ก็จะอัพก็ได้หรือไม่อัพก็ได้นะ แต่อัพไว้ก็ได้นะครับ กันแตกกันแตกกันพลาดนะฮะ มันจะบวกเพิ่มมา ยี่สิบ วิ ก็กันพลาดสองทีอ่ะ เออ เรา เราเพิ่มเวลามา ยี่สิบ วิอ่ะ แต่ผมตอนแรกผมก็อัพเวลาก่อนเลย แล้วก็ยังวิ่งไม่ผ่าน แต่มาผ่านตอนที่อัพวิ่งเร็วได้ครับผม อัพวิ่งเร็วได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถผ่านได้ ชิวๆ แล้วก็เวลาเหลือเยอะด้วย อืม สำหรับใครที่ ซ้อมลงรังผึ้งอยู่ ก็ให้ฟาร์มเรซินมาอัพวิ่งเร็วก่อนสักสิบนะ ถ้าไม่ผ่านจริงค่อยอัพ อ่า ไอ้นี่เพิ่ม ค่อยอัพเวลาเพิ่มนะครับผม เพราะว่าเอาจริงน่ะ เมื่อกี้ผมออกมาเหลือ สามสิบ กว่าวิใช่ไหม ถ้าเราไม่อัพเวลาเลยอ่ะ มันจะเหลือประมาณ สิบ วิ เออ ก็ยังทันอยู่ดีครับ สิบ วิก็ทันอยู่ดี ถ้าเราเล่นจนชินแล้วอ่ะ เวลาไม่ต้องอัพก็ได้ อ่า สรุปเลยนะ วันนี้ จอยสติ๊กสำหรับผมไม่ถนัด แต่สำหรับคนอื่น ไม่รู้ เล่นในคอมกับในมือถือ ไม่ต่างกันครับผม ไม่ต่างกัน ผ่านเหมือนกัน อยู่ที่ว่าคุณฝึกซ้อมจน อ่า คุณชำนาญที่จะ ลงรังผึ้งผ่านได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่การฝึกซ้อมและคราวนี้ไม่เกี่ยวแล้วว่า ในคอมดีกว่า ในคอมง่ายกว่า ในมือถือง่ายกว่า อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมเลย ถ้า ถ้า ถ้าอยากผ่านก็ต้องลง อ่า รังผึ้งบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ จนกว่ามันจะผ่าน จนกว่าเราจะเก่งพอ มันก็จะผ่านได้แค่นั้นเองครับ ไม่เกี่ยวกับในคอมกับในมือถือ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อที่ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel ที่ผมต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย